วันนี้ผมรองเดี่ยวนะครับจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ก็ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยครับ ปกติแล้ววันนี้นะครับรองเดี่ยวว่าจะเดินทางนะครับ ไปงานประกวดควายนะครับที่จังหวัดหนองบัวลำพูแต่ว่าเป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ก็มาเปิดราคาให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะ ชาว จังหวัดเพชรบูรณ์นะแล้วก็จังหวัดอื่นนะครับที่เอาควายนำควายมาซื้อขาย ที่ตลาดนัดวังบานนะตำบลวังบานอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์แห่งนี้นะครับ ก็เปิดราคาควายเสร็จนะครับลงคลิปอะไรเสร็จก็จะเดินทางไปงานประกวดควายที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ เดี๋ยวลองเดี๋ยวก็จะอัปเดต การประกวดมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับ แปลกตาแปลกใจกว่าควายเนื้อนะครับเป็นควายประกวดนะวันนี้นะครับ ก็จะเดินทางเอา วันนี้วันเสาร์ ที่ยี่สิบแปดนะครับ ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เราอยู่กันที่ตลาดนัด บ้านวังบานนะครับอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ อ่ะมาสำรวจสำรวจราคาควายกันครับท่านผู้ชม เอาครับมา ดูกันชุดแรกนะครับควายชุดแรกเป็นของ ตาการครับ ควายตาการเอา มาดูกันครับท่านผู้ชม มีอยู่สองตัวนะตัวเมียสองตัว เอาดูตัวแรกก่อน ดูตัวนี้แล้วกันนะ ทรงเขาเยี่ยมมากเลยนะตัวนี้สูงอยู่ร้อยยี่สิบแปดยี่สิบเก้านี่ครับวัดแล้วนะครับ ประกันไว้ร้อยยี่สิบแปดก็ได้ครับ ตัวนี้ครับ สถานะก็ท้องว่างนะ นี่เขา ทรงเขา โอ้สวยมากครับสวยมาก ครับ แข้งขา ดีเล็บดี ครับเขาดี อ่ะอัตลักษณ์ควายไทยก็ครบฮะ ไม่มีตำหนิครับไม่มีตำหนิท่านผู้ชมตัวนี้ เอานี่ อ่ะ ตัวแรกเลยสูงร้อยประกันไว้สูงร้อยยี่สิบแปดประกันไว้เลย ครับสถานะท้องว่าง ถ้าเขามีลูกก็จะเป็นลูกตัวที่สี่ในท้องนี่แหละครับ อ่ะประมาณตัวที่สี่นะท่านผู้ชม สามน่าจะผ่านแล้วดูจากเขานะอันนี้ลองเดียวดูจากเขานะตอนนี้ท้องว่างเอาเปิดไว้สองหมื่นกับหกพัน สองหมื่นหกพันถ้วนควายไม่ถึงสามหมื่นครับท่านผู้ชม ควายของตาการ โทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองได้ครับตัวแรก เอา นี่ครับตัวที่สอง ตัวที่สองนี่ท้องหกเดือน ท้องหกเดือนครับท้องหกเดือน ตัวเมียเหมือนกันนะแข้งขาเล็บ อ่ะก็ใช้ได้อยู่นะครับ นี่ เขาทรงเขาโดยเฉพาะทรงเขาสวยเลย ท้องหกเดือนครับสูงร้อยสามสิบตัวนี้ วัดแล้วนะสูงกว่าตัวแรกแล้วก็ท้องหกเดือน เปิดไว้ราคาเดียวกันครับสองหมื่นกับหกพัน เป็นควายของตาการครับสองหมื่นหกพันหางดีนะครับหางดีนี่หางยาวท่านผู้ชมเดี๋ยวดู หางเขายาว ท้องหกเดือนครับ ท้องกับพ่อคุ้มฝูงบ้านๆนี่แหละนะท่านผู้ชม ไม่ได้ไปผสมเทียมผสมพันธุ์อะไรนะเป็นควายบ้านๆนะ ร้อยสามสิบสูงครับท้องหกเดือน เปิดไว้สองหมื่นหกพันเท่ากัน อ่าเลือกเลือกเอาอยากได้ตัวท้องหรือตัวไม่ท้องครับท่านผู้ชม เอาโอเคไปดูชุดที่สอง ที่สองครับเป็นควายของ คุณตาเกษมครับ อ่ะ เป็นควายแม่สาวนะครับทั้งสองตัว อ่ะ อายุก็ประมาณนี่แหละครับประมาณ อ่า เข้าปีปีกว่าๆนี่แหละครับท่านผู้ชมนะ ปีกว่าๆยังไม่ถึงสองปีนะสักตัวเลยนะครับนะ เอาตัวแรก ตัวนี้นะครับตัวนี้ความสูงอยู่ร้อยยี่สิบเจ็ดครับร้อยยี่สิบเจ็ดบวกลบ นะ เอาร้อยยี่สิบเจ็ดบวกลบสวยนะท่านผู้ชม นะดูขาดูอะไรก็สวยดี นะ นี่ หน้าตานี่โอ้สวยตาแต้มแก้มจ้ำมีครบนี่ครับประมาณนี้นะ อ่ะ ควายยังไม่ถึงสองปี ครับประมาณปีกว่าๆนี่ครับ ตัวแรก นะ สูงประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดบวกลบ อ่ะ ตัวนี้นะครับ แล้วไปดูตัวที่สองเพราะว่าสองตัวนี้เปิดราคาเดียวกัน อ่ะ ตัวที่สอง อันนี้ก็สูงประมาณร้อยยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้ายี่สิบหกบวกลบแต่เตี้ยกว่าตัวแรกนิดนึงนะตัวนี้นะ อ่านี่ครับ อ่ะเห็นอยู่นะท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวผมอ้อมให้ดู ฝั่งนี้ นี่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  เชื่องมากครับผมจับแล้วเมื่อกี้นะครับ คุ้นอยู่ นี่ครับท่านผู้ชม อ่ะเดินเดินมาหาผมเลย <laughs> เออ ผมจับแล้วเมื่อกี้เชื่องนะเล่นกับคนได้ตัวนี้นะ เนี่ย นี่ครับเอา แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ อ่ะตัวนี้สูงกว่าตัวนี้ร้อยยี่สิบเจ็ดครับ บวกลบตัวนี้ร้อยยี่สิบห้าบวกลบเอาราคาเดียวกัน สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยท่านผู้ชม ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถาม นะครับถ้ายกคู่ก็ลดได้อีกลดได้อีกเยอะ ถ้าเป็นตัวก็ตัวละ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ควายของคุณตาเกษม ท่านผู้ชมไปค้นเบอร์ได้ที่ใต้คลิปนะ ผมสอนอ่าอ่าผมเคยลงวิธีดูเบอร์โทรแล้วนะไม่ยาก ท่านผู้ชมดูคลิปเป็นท่านผู้ชมก็อ่านข้างล่างคลิปว่าเพิ่มเติม มีคำว่าเพิ่มเติมก็กดไปมันก็จะมีเบอร์โทรของคุณตาเกษมอยู่นะทุกคนในตลาดก็จะมีนะไม่ยากท่านผู้ชมเรียนรู้เอานะครับ ลองเดี่ยวไม่ได้เอามา แทรกในคลิปเพราะว่าลองเดี่ยวใช้เวลานานมากนะ เกือบสิบยี่สิบคนนี่มามาแทรกนี่มันไม่ทันนะเพราะว่าลองเดี่ยวต้องดูแลควาย สิบสองตัวนะครับไปเกี่ยวหญ้าไปอะไรด้วยนะแล้วก็เป็นห่วงท่านพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรก็ต้องมาเปิดราคาให้นะทุกทุกวันเสาร์ครับเอา สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยตัวละนะครับยกคู่ลดได้อีกครับของคุณตาเกษม โอเค อ่ะ ชุดที่สามอ่ะควายของคุณตานง อ่ะ อ่ะควายตานง มาดูมาดูกันครับ ตัวแรกโอ้สูงใหญ่เลยนะ ตัวนี้น่าจะสูงเยอะเลยนะครับ ผมดูแล้วน่าจะแตะที่เกือบร้อย โอ้เกือบร้อย ร้อยสี่สิบน่าเกือบจะเกือบได้แล้วครับเนี่ย นะท่านผู้ชม อ่ะ เอา ผมว่าใกล้เคียงครับใกล้เคียงร้อยสี่สิบครับ ตัวนี้นะ ร้อยสามสิบเท่าไหร่นี่แหละแต่ว่าใกล้เคียงร้อยสี่สิบมากยังไม่ได้วัด ถ้าจะเอาจริงก็โทรมาสอบถามนะครับ กับตานงนะครับตัวแรกตัวนี้เป็นควายตัวผู้นะครับเป็นลูกชายก้าวเจริญใบหลอดครบนะครับเปิดไว้สามหมื่น สามหมื่นถ้วนแต่ก็ต่อรองได้นะครับต่อรองได้นะ โทรมาสอบถามโทรมาต่อรองกับ คุณตาได้นะตานง ตาจำนงนะครับผมลงเบอร์โทรไว้ใต้คลิปตัวแรกเนาะอ่ะตัวนี้ นี่นี่นี่สวยครับสวย เอาอันนี้ตัวที่สองนะครับควายของคุณตาจำนง อันนี้เปิดไว้สองหมื่นกับห้าพันท่านผู้ชม สูงสูงอยู่สูงอยู่นะครับสูงร้อยยี่สิบกว่านี่แหละร้อยประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดนะ โดยประมาณนะท่านผู้ชม ส่วนตัวแรกนั่นสูงร้อยสามสิบกว่านั่นเกือบร้อยสี่สิบนะ ตัวแรก ตัวแรกที่เปิดไว้สามหมื่นส่วนตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นห้าครับ นะมีอยู่สองตัวของตานงจำนงนะครับตาจำนง เอา ชอบตัวเล็กสองหมื่นห้า นะครับตัวนี้สองหมื่นห้า ครับ อ่ะตานงตัวนี้มีบ่ ตานงตัวนี้มีใบมีรถบ่ ตัวนี้มีบ่ อ๋อเก้าเจริญบ่ อ๋อตัวนี้ลูกเบิ้ม ตัวนี้เป็นเบิ้มพันล้านนะครับมีใบมีหลอดครบ ส่วนตัวแรกเป็นก้าวเจริญใบหลอดครบเหมือนกันเป็นควายตัวผู้ ตัวนี้สองหมื่นห้า ส่วนอีกตัวใหญ่สามหมื่นนะครับเอาโทรมาสอบถามต่อรองชอบตัวไหนนะท่านผู้ชมชอบตัวไหน แล้วผมผมชอบตัวนี้อ่ะเนี่ยผมชอบตัวใหญ่เนี่ย นะผมว่าจะเอาของตะนงไว้เนี่ยครับตัวนี้นะสามหมื่นเนี่ย ต่อรองราคากันอยู่ นะเอาโอเคครับ ชอบเล็กเอาเล็กสองหมื่นห้าชอบใหญ่เอาสามหมื่นครับผม เอาครับท่านผู้ชม ชุดนี้เป็นควายของพี่เสกครับ อ่าเบอร์โทรของพี่เสกมีแล้วข้อมูลมีแล้วอยู่ใต้คลิปนะ วิธีการดูผมก็แจ้งไปแล้วเอา โอ้ยชุดชุดนี้สวยมากท่านผู้ชมเป็นควายมูล่าครับมูล่าผสมผ่าไทยมาแล้วแม่เขา ท้องช้างอุดรเท่าไหร่นะกี่เดือนนะ
แปดเดือน
ท้องช้างอุดรแปดเดือนมีใบ นะมีใบมีหลอดครบหมายถึงว่าในท้องนะ
มีรอด
อันนี้ประกันไว้ที่ร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ เขาสูงร้อยสี่สิบเอ็ดเอาประกันไว้ร้อยสี่สิบก็ได้นะแต่สูงร้อยสี่สิบเอ็ดนั่นแหละ แต่เราประกันไว้ให้ลดมาหนึ่งเซนนี่ครับ
ลูก ลูกลูกมันลูกเจ้าพันธุ์
ครับเอาเดี๋ยวดูก่อนดูแม่ก่อน นี่แม่เขา อ่ะเป็นมูล่าผ่าไทยแล้ว ให้ลูกน้ำนมดีนะครับควายประเภทนี้ อ่ะแล้วมีลูกด้วยเป็นลูกชาย ลูกชายเป็นลูกเจ้าซัน นะครับเอาบังกันอยู่ เอาพี่เสกดึงแม่ให้หน่อย <laughs> ไปไม่ได้ตรงนู้นเอาเดี๋ยวให้พี่เสก ดูแม่เอามาเดี๋ยวดูลูกก่อนครับดูลูกนี่ลูกเจ้าซัน ท่านผู้ชมลูกเจ้าซัน มีใบมีหลอดครบเหมือนกันเพิ่งสนสะพายใหม่ท่านผู้ชม นี่นี่นี่โอ้สูง สูงเกือบถึงแม่แล้วนะแม่ร้อยสี่สิบสี่สิบเอ็ดท่านผู้ชมก็ดูเอานี่ครับอ่ะเทียบให้ดู ผมไม่ได้วัดความสูงให้น่าจะอยู่ประมาณร้อยสามสิบสาม สามสิบสี่นี่แหละ นะครับ ร้อยสามห้าน่าจะได้ครับลูกเขา
ที่ว่านั่น
น่าจะได้อยู่ อายุเขาเท่าไหร่แล้วครับลูกเขาเนี่ย
อายุประมาณแปดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนนี่แหละ
โอ้แปดเก้าเดือนสูงมากเลย
เก้าเดือน
แต่ว่ามีใบนะมีใบดูจากใบได้นะครับอายุเท่าไหร่ เอา อันนี้เป็น แม่ลูก ลูกเป็นลูกเจ้าซันตัวผู้ประมาณ แปดเก้า เดือน มีใบหลอดครบ และในท้องก็ท้องช้างอุดรนะครับได้ทั้งหมดท้องแปดเดือนไหม
แปดเดือนครับ
แปดเดือนเอาเปิดไว้ หกหมื่นถ้วนน่าสนใจมากครับท่านผู้ชมอ่าไม่แน่นะครับท่านผู้ชมอาจจะได้ไปซื้อต่อผมนะผมอาจจะซื้อไว้ก็ได้ตัวนี้นะนะเพราะฉะนั้นรีบโทรมาครับรีบโทรมานะลองเดี่ยวซื้อไปหมดเก็บไปหมดนะช่วงนี้เพราะว่าอีกเดือนกว่าควายก็ขึ้นแล้วหกหมื่นถ้วน สวยมากนะถ่ายนานหน่อยเพราะว่าสวยมูล่าผ่าไทยร้อยสี่สิบเอ็ดประกันไว้ร้อยสี่สิบเปิดไว้หกหมื่นเอาโอเคไปดูอีกตัวของพิเศษครับอ่ะท่านผู้ชมอ่ะตลาดคึกคักครับก็ได้ยินเสียงเพลงไปด้วยท่านผู้ชมนะไม่เป็นไรพอได้ยินอยู่เนาะท่านผู้ชมเอาตัวนี้ก็เป็นควายของพี่เสกเหมือนเดิมนะครับยังมีอยู่อีกสองตัวอ่ะตัวนี้เป็นลูกของเบิ้มนะเบิ้มพันล้านมีใบมีหลอดครบเหมือนกันครับตัวนี้ก็สูงนู่นแหละครับน่าจะเฉียดเฉียดร้อยสี่สิบนะท่านผู้ชมอ่ะอันนี้นะครับควายก็ประมาณสองปีนะครับประมาณสองปีนะร้อยสี่สิบกว่านั่นแหละท่านผู้ชมนะเพราะว่าเทียบกับตัวแรกเขาสูงร้อยสี่สิบเอ็ดอันนี้ก็เฉียดเฉียดร้อยสี่สิบสองนั่นแหละสูงกว่าตัวกว่าแม่ครับเอาอันนี้เปิดไว้สามหมื่นท่านผู้ชมลูกเบิ้มดูขาครับดูขาแม่เขามีมูล่าอยู่นะครับขาเขาก็จะออกมาแบบลางๆนิดนึงแต่ก็ชัดแล้วแหละนะมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะตาแต้มแก้มจ้ำก็มาแล้วนะครับนี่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 ท่านผู้ชมนี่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 ครับเบิ้มพันล้านใบหลอดครบอ้าวเปิดไว้สามหมื่นครับตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นอู้หางดีจังท่านผู้ชมนี่แหละควายที่มีมูล่าผสมหางเขาก็จะได้จากมูล่ามาไม่ดอกนะนี่ไม่ดอกโอ้สวยเปิดไว้สามหมื่นนะครับท่านผู้ชมตัวนี้สูงประมาณร้อยสี่สิบครับประกันไว้ร้อยสี่สิบก็พอถ้าจะเอาจริงๆก็โทรมาสอบถามต่อรองวัดกันดีๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะเอาที่พื้นเรียบๆนะครับผมอ้าวโอเคเดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งครับพี่เสกอีกตัวหนึ่งนะครับตัวที่สี่ตัวสุดท้ายของพี่เสกตัวนี้ก็เป็นตัวเมียตัวเมียครับตัวเมียสูงประมาณร้อยสามสิบนะครับประมาณร้อยสามสิบกว่าๆนิดนึงนะ อันนี้ก็เปิดไว้ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับท่านผู้ชม โอ้วันนี้ควายเยอะนะ คึกคักนะ ลองเดี่ยวก็มาเปิดตลาดให้นะครับมี เอฟ ซี ต่างประเทศสาม ห้า หกประเทศนะ ซื้อควายแล้วก็เราไปทั่วภาคอีสานนะเพราะว่าหล่มสักเรานี่ ทั้งหล่มสักทั้งหล่มเก่าเรานี่แหละครับ ก็ควายราคาถูกที่สุดในประเทศไทยแล้วนะ ลองเดี่ยวเปิดก็ ให้ท่านผู้ชมได้ดูราคาก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับ ถูกกว่าทุกที่จริงๆ เอา สองหมื่น สี่พันห้าร้อยตัวสุดท้ายนี่ครับตัวเมีย สูงประมาณร้อยสามสิบกว่านิดๆสนใจก็โทรมาครับเบอร์พิเศษ ลงใต้คลิปครับ ควายของตาเดือนครับควายแม่สาวครับ อ่ะควายตัวเมียควายแม่สาวอ่างอ่างมากครับสูงประมาณร้อยยี่สิบสองนะครับ โดยประมาณนะท่านผู้ชม อาจจะเยอะกว่านี้แต่ว่าประกันไว้นี่แหละ ด้วยประสบการณ์ด้วยสายตาลองเดี๋ยวดูไม่น่าจะพลาดนะ อ่ะ เราร้อยยี่สิบสองขึ้นแล้วแหละนะครับ เอา ตัวนี้นะครับควายตัวเมีย อ่าปีกว่าๆท่านผู้ชมปีกว่าๆจะเข้าสองปี อ่าดูจากเขานะครับสถานะก็ท้องว่าง สูงประมาณร้อยยี่สิบสองขึ้น เปิดไว้สองหมื่นถ้วน ควายตาเดือน สนใจก็โทรมา ครับเอานี่ ตาเดือนเอามาน้อยมีเห็นตัวเดียวเองวันนี้นะ สงสัยขายไปหมดคอกแล้วมั้ง เออขายไปแล้วเอา นี่ครับ ประกันตำหนิทุกอย่าง โทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองได้ ควายตาเดือนครับ ตาเดือนนี่ผมซื้อไปเยอะนะควายตาเดือน นะตัวผู้ผมก็ซื้อไป เอา สองหมื่นถ้วน แต่จริงๆตาเดือนไม่ขายหรอกสองหมื่นนะครับโทรมาต่อเอา ครับเอาโอเคครับท่านผู้ชม อ่ะท่านผู้ชม ฟังเพลงไปด้วย ดูเปิดราคาควายไปด้วยเอ้าสนุกสนานนะ แถวๆนี้ก็เต้นก็เสียงกันแล้วล่ะท่านผู้ชม นะ เอา ตัวนี้เป็นควายของตานิดครับของตานิดตานิดอยู่นี่อยู่บ้านในบ้านขอนโยนนะ ครับมีควายผู้ผู้พ่อพันธุ์สวยๆด้วยนะ ครับ ครับเอาอันนี้ตัวผู้ ตัวผู้นะครับ ประมาณเมตรกว่าๆนั่นแหละไม่ถึงร้อยยี่สิบนะตัวนี้นะเปิดไว้สิบสี่ห้าร้อย อ่ะตัวนี้สิบสี่ห้าร้อยแล้วก็ตัวเมียอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ครับใกล้ๆกันนี่แหละท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู มันมันมันแดดนะท่านผู้ชม ก็สูงก็ไล่ๆเลี่ยกัน สิบสี่ห้าร้อยเหมือนกัน ชอบตัวเมียก็เอาตัวเมีย ควายอ่าตัวเมียก็ประมาณเข้าสองปีแล้วแหละนะครับจะเข้าสองปี นะปีกว่าๆจะเข้าสองปี ส่วนตัวนี้นะครับประมาณเก้าเดือนนะเก้าเดือนสิบเดือนตัวผู้นะครับ เปิดราคาเดียวกันสิบสี่ห้าร้อย หนึ่งหมื่นสี่พันกับห้าร้อยครับ ควายของตานิดเบอร์โทรค้นหาที่ใต้คลิปครับ คลิกคำว่าเพิ่มเติมก็จะมีเบอร์โทร เอาโอเคครับไปดูชุดต่อไป เอาชุดนี้นะครับเป็นควายของตาบุญ นะ ควายตาบุญครับ เบอร์โทรค้นหาคำว่าตาบุญก็จะมีใต้คลิป เป็น มีแล้วครับมีแล้ว เอา ตัวนี้เป็นควายตัวผู้นะครับ สองปีกว่าครับสองปีกว่า ยังไม่ถึงสามปี สูงก็เกือบร้อยสี่สิบ ว่าน่าจะร้อยสี่สิบได้แหละนะท่านผู้ชม นี่ เอา ตัวนี้สูงอยู่นะประมาณร้อยสี่สิบขึ้น ครับท่านผู้ชมตัวผู้ เอาถ่ายให้ดูก่อนสามหมื่น สามพัน โทรมาสอบถามต่อรองกับตาบุญได้ นี่ โอ้สวยตัวผู้อ้าวท่านผู้ชม นี่สามหมื่นกว่านะครับสามหมื่นกับสามพันควายของตาบุญครับ ถ้าสนใจ ควายตัวผู้ใหญ่ๆแบบนี้ ก็โทรมา อ่ะโอเค เป็นควายของพี่เท่าครับ ข้อมูลของพี่เท่าก็ลงไว้แล้วเบอร์โทรก็มีแล้วใต้คลิป วิธีการเปิดดูผมก็แจ้งไปแล้วนะครับอยู่ใต้คลิปท่านผู้ชม หาไม่ยาก เอา เป็นควายตัวผู้ครับตัวผู้ ครับตัวผู้สูงประมาณร้อยสามสิบครับ โดยประมาณท่านผู้ชม ร้อยสามสิบ สิบแปดห้าร้อยนะ สิบแปดห้าร้อยก็หมายความว่าหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย โทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองกับพี่เท่าได้นะครับตัวนี้ ถ้าใครสนใจครับ อ่ะวันนี้ควายเยอะครับท่านผู้ชม ลองเดี๋ยวก็จะเดินทางไปหนองบัวลำพูไปงานประกวดควายครับ แต่เป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเปิดราคาควายให้ก่อนเอาสิบแปดห้าร้อย ควายของพี่เท่า ค้นหาเบอร์โทรแล้วก็ โทรสอบถามต่อรองได้ครับผม เอาครับท่านผู้ชมชุดนี้เป็นควายของน้องเฟิร์สครับ นะ เคยเปิดแยกไปอยู่นะครับตัวนี้ ท่านผู้ชมสามารถโทรมาสอบถามต่อรองได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับเป็นควายมูล่านะมูล่าผสมไทยผ่าไทยมาแล้วเหลือมูล่าแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาไทย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เปิดไว้ สี่หมื่น แปดพันห้าร้อย สถานะท้องกับช้างอุดรอยู่ในท้องนะครับสามเดือน นะตอนนี้ใบใบหลอดกำลังกำลังค้นหาอยู่ ท่านผู้ชมก็โทรมาสอบถามได้นะ ท้องช้างอุดรสามเดือน นะครับ เบอร์น้องเฟิร์สเดี๋ยวผมลงไว้ใต้คลิปครับตัวนี้ ควายมูล่า มีมูล่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เออไม่ใช่มีมูล่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมาเป็นไทยแปดสิบแล้ว อ่ะสังเกตว่าทำไม เป็นไทยนะครับดูที่หู ใบหูมีขนขาวแสดงว่าผ่าไทยมาแล้ว ถุงเท้าขาวอย่างเงี้ยครับผ่าไทยมาแล้ว เขาครับ เอาเปิดไว้ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย โทรมาสอบถามต่อรองกับ น้องเฟิร์สได้นะครับท้องช้างอุดรสามเดือนครับ ครับท่านผู้ชม เราจะมีของดีๆ นะจากพ่อหวานกับแม่นาทุกครั้งนะครับส่วนใหญ่ ก็จะเป็นข้อแตกต่างจาก ในตลาดนัดก็คือก็จะมีสายพัฒนา ราคาก็จะอัพขึ้นอีกแต่ควายก็จะคุณภาพนะเป็นควายสายพัฒนาพัฒนาเป็นควายงามนะครับ ครับเอา ตัวนี้ก็ มูล่าก็มาผ่าไทยมาแล้วแหละนะ
ไทยพาจับ
ครับผ่าไทยผ่าจับมาแล้วยาว ไม่มีตำหนิอะไรเนาะ ไม่มีตำหนิเอาดูแม่เขาก่อน นี่ สูงร้อยสี่สิบสี่ครับท่านผู้ชม สี่สิบสี่บวกลบอ่าบวกลบนะครับแม่เขา สถานะก็คือตอนนี้น่าจะท้องว่างนะ
โคมแล้วครับโคมแล้ว
โอ้โคมกับอะไร
โคมไอ้ลำซ้ำ
อ๋อโคมกับล่ำซ้ำ ล่ำซ้ำนี่อยู่ขอนแก่นนะครับท่านผู้ชม ล่ำซ้ำนี่เขาเป็นควายที่ส่งลูกดีนะครับอยู่จังหวัดขอนแก่น ผมไปดูตัวจริงมาแล้วล่ำซ้ำอ่ะสูงร้อยหกสิบอัพ ครับ มีใบมีหลอดครบเอาลองโชว์ใบหน่อย นี่ กี่เดือนนะ
ทับตัวได้สิบสองวัน
อ๋อทับตัวไว้ได้สิบสองวัน นะครับ
เข้าเข้าโครงการ
เจ้าล่ำซ้ำ
อ่า
ล่ำซ้ำนี่ก็คือเขาเปลี่ยนเจ้าแล้วนะไม่ไม่น่าจะใช่เจ้าเดิมแล้วอ่ะ
จ้ะ จ้ะใช่
อยู่ที่ขอนแก่นนะเปลี่ยนเจ้าแล้วไม่เป็นไร
พานทองฟาร์ม
ครับอันนี้เป็นฟาร์มเก่า
อันนี้ลูก
แล้วก็
ใบลูก
ใบครับมีใบมีหลอดไหม
ลูกชายมี
หลอด หลอดอยู่ไหนอ๋อหลอดซ่อนอยู่อ้าวโอเค ใบหลอดครบทั้งแม่
เจ้าไม้
อ่าเป็นเจ้าไม้นะครับดูลูกดูลูกอ่ะโอเคครับ
สิบเดือน
มีข้อมูลละ ซื้อไปก็ได้ใบได้หลอดครบมีอะไรประกันครบอ้าวอันนี้ลูกครับ มาดูลูกลูกเจ้าไม้อายุสิบเดือนสูงร้อยสามสิบประกันไว้เลย สามสิบบวกลบ ร้อยสามสิบบวกลบเอาพ่อหวานขยับแม่เขาหน่อยมันบัง ขยับแม่เดินไปทางนู้นหน่อยครับ อ่ะผมจะได้ดูลูกให้เขาเดินอ่ะเดินไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่าเดี๋ยวนี่
ล้านยูโร
ท่านผู้ชม
ล้านยูโร
ท่านผู้ชมอย่าช้านะไม่ทันผมนะ อ่าลูกเจ้าไม้นี่ผมชอบมากผมเก็บทุกตัวนะครับควายตัวผู้ แม่ ก็สูงร้อยสี่สิบสี่บวกลบ ลูกก็เป็นลูกเจ้าไม้ใบหลอดครบ ส่วนท้องนะท้องในแม่ก็ผสมกับเจ้าล่ำซำได้สิบสองวัน รอผ่านรอบ อ่า นี่ครับ เอาดูลูกก่อนดูลูกดูลูกเอ้านี่แหละผมชอบผมว่าต้องเก็บนะครับ นี่ท่านผู้ชม เอาดูนะครับดู
แห้งกับไพ่ไม่เพื่อนเลยอยาก
ลูกเจ้าไม้นี่ไม่ต้องห่วงท่านผู้ชมมาแน่นอนเขาไม่มาตอนนี้หรอกแต่เขาจะมานู่นแหละครับ ลูกเจ้าไม้จะมาประมาณสองปีครึ่งถึงสามปีนะครับ สูงโย่งใหญ่ออกมาเลยนะ ทางเขานี่ ชัดเจนมากครับร้อยสามสิบนะสิบเดือนน่ะ ถ้าใครจะเอาแยกก็โทรมาสอบถาม ถ้าจะเอาหมดก็คือเปิดไว้หนึ่งแสนสามหมื่นกับห้าพัน ห้าพันหรือห้าร้อยนะ ห้าพันหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน อ่ะ ท่านผู้ชม ดูให้ชัดๆปิดท้ายคลิปแล้วแหละนะเอาให้ละเอียด โทรมาช้าไม่ทันลองเดียวนะ เดี๋ยวจะได้อีกราคาหนึ่งนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน แม่สูงร้อยสี่สิบสี่บวกลบ ท้องกับเจ้าล่ำอ่าทับกับเจ้าล่ำซำไว้นะผสมไว้แล้ว สิบสองวันรอผ่านรอบ ส่วนลูกเจ้าไม้ใบหลอดครบสิบเดือนสูงร้อยสามสิบเปิดไว้หนึ่งแสนสามหมื่นกับห้าพัน แยกได้ยกได้โทรมาสอบถามต่อรองกับ พ่อหวานแม่นาเบอร์โทรมีแล้วโอเคครับ รีบโทรมาถ้าโทรช้าไม่ไม่ทันลองเดียวมันก็จะได้อีกราคาหนึ่ง นะอันนี้ไม่ได้ขู่นะครับท่านผู้ชม ลองเดียวเก็บหมดนะช่วงนี้ อยู่ที่คอกนี่ลองเดียวเก็บไว้หมดโดยเฉพาะ
เก็บจริงๆ
ควายตัวผู้นะ อ่ะนี่ลูกเจ้าไม้นี่ท่านผู้ชมไม่ทันหรอกนะ
บ่ทันหรอก
ไม่ทันลองเดียวนะ อ่าราคาอาจจะยังยังต่ำอยู่แต่ถ้า ลองเดียวได้ไปลองเดียวก็จะบอกอีก สองพัน ไง นะท่านผู้ชมลองเดียวเอากำไรแค่ตัวละ สองพัน ถ้าท่านผู้ชมต่อมาก็จะเหลือ หนึ่งพัน เงี้ย ก็ก็ไม่เยอะนะ
อาบน้ำมายังดีมาลอยขี้ตุ่มซื้อ
เอา โอเคครับวันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ก็ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยนะครับ ก็ เปิด ราคานะวันเสาร์ที่ตลาดนัดบ้านวังบานตำบลวังบานอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ รองเดี่ยวก็จะเดินทางแล้วแหละ ไปจังหวัดหนองบัวลำพูเอาควายไปประกวดนะครับวันนี้ เดี๋ยวได้อัปเดตควายงาม ให้ท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังกันนะครับโอเคครับวันนี้ผมรองเดี่ยวสวัสดีครับ